กลับเข้าสู่ทอล์กกะเทยนะคะกับช่วง Free Form นะคะซึ่งในที่สุดนะคะพรบสมรสเท่าเทียมก็ผ่านแล้วนี่
เอ๊ะ
แน่นอนว่าชีวิตของเจนนี่คือมีคู่และแต่งงานอย่างแน่นอน
จริงเหรอ
จริงไหมมีคนจริงหรอมามีคนจริงหรอมาวันนี้นะคะเราเลยชวนนะคะเป็นพี่ๆน้องๆนะคะในกลุ่มคอมมูของเราคือเป็นบุคคลหลากหลายทางเพศมาพูดคุยกับเรื่องพรบสมรสเท่าเทียมกันนะคะอ่ะพี่นุชชี่อนุชานะคะและเป้ยไปเรื่อยค่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เมื่อกี้เจนนี่พูดความรู้สึกของเจนนี่ไปแล้วอยากรู้ว่าความรู้สึกของทั้งสองคนเรารู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เจน รู้สึกว่า ดีใจอะที่ฉันยังไม่ตายฉันเป็นอยู่ในยุคที่มันเป็นคนไทยที่มันผ่านดีก็ดี
ยุคที่ ตอนนั้นวันนั้นเจนนี่คือทำงานอยู่ถ่ายรายการเช้าแล้วก็รายการเย็นพอรู้ว่าพรบสมรสเท่าเทียมผ่านเนี่ย
อ่า
ตอนเย็นคือคอนเทนต์ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องนี้เลยจำได้เลยว่าไปถ่ายรถสองแต๋วไกลกับปิงปองแล้วขึ้นกับน้องๆเราก็ถามน้องๆเลยกลุ่มนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่เรา
ค่ะ
รับรู้ข่าวมาแล้วเราก็ดีใจเนาะก็เลยถามความคิดเห็นของน้องๆว่ารู้สึกกันอย่างไรบ้างเธอในวันนี้ที่เราถ่ายทำกฎหมายสมรสเท่าเทียมประกาศผ่านแล้ว
ว้า
ตรงนี้ใคร
ย
รู้เรื่องสมรสเท่าเทียมบ้าง
เออ
ยังไงสมรสเท่าเทียม
เอาก็สามารถแต่งงานชายชายหญิงหญิงได้
ยินดีกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมหน่อยแล้ว
ยินดีหน่อยนะ ยินดีด้วยจ้ายินดีด้วยจ้า
ทีนี้ตั้งแต่วันที่ตั้งแต่กฎหมายผ่านสสแล้วเนี่ยเราก็คุยไปเรื่องอื่นแล้วอะก็คือข้ามช็อตไปแล้ว
ครับโอ้โหแม่มองเหมือน feel แบบข้ามไปไกลแล้ว
ใช่เพราะว่าเพื่อนที่เป็น activist ก็ในเมื่อกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วใช่ไหมมันก็ยังมีสิทธิอื่นๆที่มันยัง
ต้องเรียกร้องกันต่อ
ไม่ได้เช่นสิทธิการเปลี่ยนคำนำหน้านามอันนี้ค่อนข้างยากมันต้องทำความเข้าใจกับหลายภาคส่วนเยอะ
ค่ะ
หรือว่าสิทธิอื่นๆที่มันจะพ่วงกับการสมรสเท่าเทียมเนาะรับบุตรบุญธรรมอะไรเขาก็ จะไฟในเรื่องอื่นๆต่อไป
โอ้
เหมือนเราเป็นผู้กำกับด้วยเราก็คิดข้ามช็อตก็มีการ mention ถึงเรื่องการเปลี่ยนคำนำหน้านาม ในจากเปลี่ยนจากเป็นทำไมยังเป็นนายอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะในให้เห็นในละครไปด้วย
ค่ะ พูดถึงซีนที่เรามีความรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราแล้วเราได้ดูแล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีการพูดถึงก็คือซีนในซีรีส์ Not Me
อืม
Not Me ซึ่งจริงๆ Not Me ตอนนั้นกี่ปีนะคะพี่นุชชี
ก็ประมาณ2 ปีได้ไหมสอง
2 ปีที่ผ่านมาก่อนที่มันจะผ่านวันนี้ซึ่งภาพที่เราเห็นในซีรีส์ก็คือเกิดขึ้นจริงเหมือนกันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะโอ้นี่มันดีมากเป้ยในฐานะที่ครองรักกับแฟนมากี่ปี
ใช่ค่ะ
12อันนี้เข้าปีที่
12 เลิศ
โอ
12 ใช่
ว่ะ
้ยเลิศไหมแม่
เลิศน่ะ
นี่ บุคคลที่ไม่ค่อยเชื่อในรักแท้สักเท่าไหร่ ถึงขั้นตบมือให้เลิศว่ะเลิศว่ะ
พอพี่นุชบอกว่าอันนี้มันเป็น first step เนาะ step ต่อไปอ่ะเขาก็จะเริ่มพูดถึงเรื่องการ
ฮะ
adopt บุตรบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ยเป้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าคิดเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ
อืม อืม
เราอ่ะอายุช่วง30-40อ่ะ
อืม
คนใน commu อ่ะเป็นเกย์หรือจะอะไรก็แล้วแต่
อืม
เราไม่ค่อยพูดถึงเรื่องแบบ ลูกหรือการวางแผนครอบครัวหรือการมีแฟนผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเขายังมีการแบบว่าเพื่อนหนูนะยังบอกว่าโอ๊ยฉันอยากมีแฟนแบบนี้ครอบครัวแบบนี้เราจะอยากได้ลูกอะไรอย่างนี้
อืม อ่า ค่ะ
แต่ในครอบครัวของการเป็นเกย์มันไม่ได้ถูกพูดถึง
ใช่เพราะว่า
อ่า
ไม่ได้ถูกซีมันไม่ได้แบบซีเรียส
ไม่ได้ไปคิดไปถึงขนาดนั้น
มันก็ กับแฟนมันก็คงน่าจะแบบถ้าเราพูดเรื่องอันนี้ที่มันแบบ so serious มากๆมันก็น่าจะเป็นแบบใหม่มันก็คงจะได้เห็นอะไรในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกตื่นเต้น
อืม อ่า อ่า
ถ้าแบบว่าวันหนึ่งพี่เจนนี่อุ้มลูกมาแล้วเราได้คุยกันเนี่ยมันเป็นแบบใหม่
เนอะ อ่า
เด็กที่อีก10 ปีเขาก็จะได้เป็นแบบกับว่าเป็นอะไรที่มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอะที่เราเพิ่งมีเป้ยก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นดี
อืม เปิ้ลมีได้คุยกับแฟนไหมว่าเดี๋ยวเราจะแต่งงานนะหรือจดทะเบียนสมรสกันนะอะไรอย่างงี้มีคุยยัง
มีพูดอยู่
จริงเหรอ
ใช่แต่ก็เขินปากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ถึงอย่างที่บอกอ่ะมันก็หนูก็ยังรู้สึกว่ามันใหม่กับหนูอ่ะแต่อีกหน่อยอ่ะมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทำไมฉันรู้สึกว่าโอ๊ยเธอเราจดทะเบียน
อ่ามัน อ่า
มาแต่งกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยวะ
สมรสกัน
เฮ้ยเว้ย
พี่นูตเข้าใจป้ามันพอมันเริ่มคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอุ้ยทำไมฉันมัน
เออ
fulfill เนาะความเป็นชีวิตคู่นี่แหละชีวิตของความเป็นผู้ใหญ่ที่เราควรได้รับมันคือสิทธิพื้นฐานจริงๆ
อ่า อ่า ใช่ อ่า อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนมันยังไม่มีไอเนี้ยแหละมารองรับเราแต่วันนี้พอมันมามีรองรับแล้วอะ
มันไม่มี ดูจริงจัง
แป๊บหนึ่งไม่ใช่แค่เธอนะที่มีแฟน12ปีฉันในตอนเนี้ย ฉันวาดฝันแล้วว่าฉันจดทะเบียนสมรสกับคนที่ฉันรักแน่แน่ แน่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 
มันก็ดูจริงจังขึ้น
ใช
สมมติว่าพ่อแม่ของเป้ยอะเมื่อก่อนเขาจะพูดว่า
่
จะแต่งยังไงอะไรหลายครอบครัวก็จะมีครอบครัวที่แบบว่าเธอจะแต่งยังไงนุชชี่เธอจะอยู่กับเขายังไง
อ่า อืม
หรือสมบัติยังไงมันจะมีหลายๆครอบครัวแบบนี้พอมีสิ่งนี้เข้ามาก็จะได้เป็นอ๋อเขาจะได้รู้ว่า
อืม
อ๋อแต่งกับคนนี้เป็นแบบนี้อยู่กับ
อ๋อ
ดองกันเขาแม่เข้าใจความหมายป่ะ
อ่า อ่า
พอทางการยอมรับอ่ะมันทำให้คนสังคมรอบข้างก็เข้าใจได้ว่า
เข้าใจเขาจะเข้าใจได้เลย
อืม ใช่ใช่พี่รุชชี่ล่ะ มีการมีเขาเรียกว่าอะไรมี plan ไหมคะหลังจากที่มันผ่านแล้วเนี่ยมันจะจดทะเบียนสมรสอะไรกันได้เนี่ย
คือช่วงที่ผ่านเนี่ยมันเป็นสำหรับสองคนนี้ก็คงช่วงที่แบบว่ากำลังมีคู่มีสร้างครอบครัวพอดีไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนพี่อะมันเหมือนมันช้าไปนิดนึง
อ่า มันจะอ๋อคือมันมาในขณะที่ความรักของเราเนี่ยมันค่อนข้างเดินทางกันไป
มันเหมือนข้ามละมันเหมือนมันพอแบบว่า40กว่าจะ50อะไรอย่างเงี้ยแล้วว่ามันก็เราอาจจะไม่ได้คิดว่าจะต้องแต่งแล้วไง
อืม ค่ะ อื
มันก็ข้ามไปแต่ว่ามัน
ม
คือถ้ามาเร็วกว่านี้มันก็อาจจะทำให้ความรักหรือว่าความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นใช่ไหม
อ่าค่ะ
อย่างนั้นมันจะ benefit กับน้องๆมากกว่าพี่ว่านะ
อ๋ออย่างเงี้ยถามต่อว่าคนรอบตัวเหรอพี่นุชชี่
ก็บางคนที่เขาเป็น activist เขาก็มีคู่เขาก็แต่งงานเขาก็มี plan จะแต่งงานกันแต่เราก็มองเป็นเรื่องธรรมดานะอืม
อืม มันก็มองเป็นเรื่องทั่วไปเนาะที่ว่าที่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเมื่อก่อนถ้าแต่งงานกันแล้วต้องลงข่าวหน้าหนึ่งอะที่แบบผู้ชายแต่งงานผู้ชายลงข่าวหน้าหนึ่งผู้หญิงแต่งงานผู้หญิงลงข่าวหน้าหนึ่งอะไรคือตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติแล้ว
เธอโทรปะเออ เออ ปกติ
มันปกติแล้วเป้ยล่ะมีคนรอบข้าง
มีล่าสุด
พรบสมรสเท่าเทียม
ก็อันนี้แบรนด์มิกซี่ก็คุยกันนะกินข้าวบอกว่ามึงจะแต่งงานไหมคุยกับเยปปี้จะแต่งงานมึงก็คือทุกคนก็บอกว่าเออมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะแบบจะทำได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการวางแผนก่อนว่าแบบมันจะต้องยังไงแต่งงานแล้วเราจะ
อ่า อืม อืม
settle down กับคนนี้จริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องอะไรแบบนี้
อืม อืม
คือไม่ใช่แบบว่าโหฉันจะแต่งก็แต่งนี่12ปีนี่ก็ยังคิดเยอะอยู่เลยนะ
อืม
อาจจะเอาหนูเอาตัวเองเป็น standard นะแต่ถ้าคนอื่นเขาจะแต่งก็ยินดีด้วยเออ
อืม
กฎหมายมันเพิ่งผ่านออกมาใช่ไหมแล้วว่าทุกคนอาจจะต้องไป
ค่ะพี่
revise ความสัมพันธ์หรือเปล่าเท่าที่ฟัง
อื
อืม
ดูใช่ไหมเพราะว่าต้องมานั่งคิดว่าเออฉันอาจจะมีคู่อยู่แล้วแต่ว่าเอ๊ะเรา
ม
แต่งจะแต่งไหม
ถ้ามันจะก้าวไปอีก step เนี่ยใช้ชีวิตคู่แบบแต่งงานกันจดทะเบียนเนี่ยมันจะ
เออ แต่งงาน มันจะซีเรียสแล้วนะเออ
เออใช่เพราะมันไม่เหมือนคู่ชายหญิงไงเขาเอาคู่
อืม
อืม
ชายหญิงเขาคบกันแต่แรกก็อาจจะคิดถึงเรื่องนั้นไว้เลยใช่ไหมแต่ว่าของเราเป็นคู่หลากหลายทางเพศอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีความคิดแบบนั้นมาก่อน
อื ม อ่าถ้าเจนนี่เนี่ยคือบอกไว้เลยว่าใครเข้ามาตอนนี้ก็คือต้องจริงจังแล้วก็เตรียมแต่งงานกับเจนนี่นะคะเพราะว่า
อื ม เออ
เจนนี่คือไม่ได้มาเล่นๆขอคนไม่เล่นนะคะเข้าใจไหมครอบครัวมีการรับรู้ในเรื่องราวนี้หรือว่ามีการพูดถึงประเด็นนี้กันบ้างไหมคะ
อืม
มีไหมพี่นุชชี่
ของฉันไม่เพราะว่าฉันไม่เคยเอาแฟนไปเปิดตัวกับที่บ้าน
อืม
มันเป็นแบบเออเรียกว่ายุคเก่าอะเนาะเออสมัยก่อนที่มันตอนที่เรามีแฟนมีอะไรเราไม่ได้คิดว่าเออเราจะต้องแบบพาแฟนไปแนะนำเปิดตัวเพราะว่าตอน
อืม เป็นเรื่องของเราสองคน
สมัยโน้นบางทีมันการยอมรับอะไรมันก็ question ไงหรือว่าพ่อแม่อาจจะทำให้รู้สึกว่าพ่อแม่อาจจะรู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเราว่า
ยัง ค่ะ ค่ะ
พอในอนาคตแล้วเนี่ยพอที่มันมีกฎหมายรองรับแล้วอะไรเงี้ยมันก็ช่วยนะเออทำให้ต่อไปนี้มันก็อาจจะไม่ต้องมานั่งแบบ หลบๆซ่อนๆหรือว่าอะไรกัน
อ่า
โอ้ใช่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 
อีก ก็หรือ
ไม่เป็นเรื่องยาก
คือไม่ถึงขั้นกับหลบๆซ่อนๆหรอกเราก็ไม่ได้ปิดนะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
เราก็คือไม่ได้เปิดแบบหรือว่าต้องไปแบบเหมือนคิดเหมือนผู้ชายผู้หญิงว่าเออจะแต่งงานกับคนนี้ฉันต้องพาผัวฉันไปแนะนำ
อืม อืม อ่า
ให้แม่เห็นอะไรอย่าง
อ่
อืม
เงี้ยมันก็จะไม่มีช็อตแบบนั้นไงแต่ตอนเนี้ยถ้ามันมีเราคิดจะแต่งงานเราก็ต้องพาสามีพาแฟนอะไรเราไป
า อ่า
ให้ครอบครัวเรารู้จักใช่ไหม
หาขอ อ่าอันนี้เอาอย่างที่บอกเนาะวันนี้พอได้มาคุยกับพี่นุชชี่แล้วก็เป้ยอ่ะคือเราจะมองเห็นถ้าพูดแบบง่ายๆเลยคือเป็นคนสองแก๊ปอ่ะ
อืม
อืม
สองแก๊ปเป็นอ่ะพี่นุชชี่
อืม
สองเจน
สอง gen อ่ะสองแก๊ปไว้สอง gen อะไรเงี้ยอย่างพี่นุชชี่ก็คือจะเป็น กลุ่มบุคคลหลากหลายทางเพศที่เขาเรียกว่า
Baby boomer
ตีเลยตี
Gen Y
เจ
Gen Y
นวา Y O Y O Y
ไม่ได้พี่เจนนี่ก็ติดเอาพูดเลยละ
Y ค่ะ
baby boomer
ไม่ได้ที่จะบอกว่า baby boomer
ไม่
Gen X ก็แก่ไปเออ Gen Y ค่ะ ไม่ขนาดนั้น
ไม่คือถ้าเป็นพวกเราเนี่ยมันก็โตกับการที่เรื่องราวเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้จะสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะเห็นได้ชัดกับเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ส่วนตัวที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกันแล้วก็ความคิดที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกันอะไรเงี้ย
ใกล้ใกล้สำเร็จใช่
เป้ยครอบครัวล่ะ
วันแรกที่ผ่านเนี่ยเขาก็โทรมาเลยผ่านแล้วจะแต่ง
หรอ
เออเลิศ
ไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม
มีก็มีถามอยู่แต่เราก็รู้สึกว่ามันหนูก็ยังเขินอยู่อ่ะหนูติดเขินเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าไม่ค่อยได้คุยเรื่องเนี้ยกับครอบครัวเท่าไหร่แต่เวลาเขาทักอะไรมาอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเขินแต่ลึกๆก็ดีใจที่แบบว่า
อืม อ่า อ่า
เขารับรู้มาตลอดเพราะว่าหนูก็พาที่บ้านพาครอบครัวโนอา
ฮะ
กินข้าวทานข้าวไปเจอกับที่บ้านเราอย่างเงี้ยตลอด
อืม อืม
เออดีเนาะ
อืมใช
อืม
มันเหมือ่นอาจจะแบบว่าตอนช่วงเป็นวัยรุ่นวัยอะไรอย่างเงี้ยก็คือโตมาในช่วงที่ว่าพวกซีรีส์วายอะไรมันมาแล้วไงคนก็
ใช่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 ค่ะพี่นุช
อืม
มองเป็นในแง่บวกหมด
อืม
อืมมันค่อนข้างจะ
แล้ว เออของเราเนี่ยตอนเราอยู่มัธยมอยู่มหาลัยเนี่ยเรานึกไม่ออกเลยว่าจะแบบสามารถจะ จูงมือผู้ชาย
อืม
ได้อะ
แต่ดีใจกับเป้ยด้วย
แล้วพี่เจนล่ะครอบครัวได้โทรคุยอะไรบ้างไหม
เขาโทรมาว่าเมื่อไหร่จะพาลูกเขยมาหาแม่
<laughs> เลิศ
คือยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงขั้นแต่งงานเมื่อไหร่จะพาลูกเขยมาหาแม่แต่ว่าเดี๋ยวรอหาให้ได้เดี๋ยวรอให้มันแบบมีเป็นตัวเป็นตนคือพาไปแน่นอนคือเขาอยากเห็นทุกวันนี้คือ พ่อแม่เจนนี่จะชอบเขาเรียกอะไรจะชอบแบบ อวยพรเนาะเราแบบเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยเมื่อก่อนจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรแต่ทุกวันนี้เขาจะเน้นเรื่องความรักมาก่อน
อืม
ความรักจะพูดถึงอย่างเงี้ยมาก่อนเพราะเขารู้ว่าเราเองก็ต้องการที่จะมีความรักที่ดีมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเป็นผู้สนับสนุนเราที่อยากให้เราแบบ
อืม อื
มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับแบบความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักด้วยอะไรอย่างงี้แต่ไม่ต้องห่วงพ่อแม่เดี๋ยวได้เจอแน่นะไม่ต้องห่วง
ม ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพาไปแน่นอน
เออ เออดีเนาะมันเห็นการเปลี่ยนผ่านของสังคมความคิดของคนในสังคมอะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างรุ่นเรานี่มันก็จะยากนิดนึงนะที่พ่อแม่จะแบบว่ามาแบบว่าเออเนี่ยมีแฟนหรือยังพามาหน่อยสิเออมันเป็นเคสที่แบบเขาอาจจะไม่ถึงขั้นต่อต้านแต่เขาก็ไม่ได้พูดออกมาเออใช่ไหมแต่ว่าพอมาเจนนี่เริ่มละอันนี้แบบชัดเจน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ใช่
ชัดเจนเนี่
รู้จัก
ค่ะใช่
มัน
ยเป็นแบบ
ค่ะ
เปลี่ยนค่อยๆ
3 เจน
ลำดับ
เปลี่ยน
มาก็จะเห็นได้
อืม
ก็ต้องขอบคุณรุ่นแม่ที่
ชัดเจน
อุ้ยมัน
ช่วยต่อสู้ปูทางให้
ปูทางเกลี่ยทางมาให้ด้วยก็ต้องยอมรับเนาะว่าเราจะมีทุกวันนี้ได้อะจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นกับ
ใช่ค่ะ
จากตัวเราอย่างเดียวเลยมันก็มีการเขาเรียกอะไรต่อสู้ด้วยกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็เลยทำให้แบบสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากวันนั้นถามได้ไหมเป้ยคือเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ที่
อืม คนรุ่นก่อนใช่ เป็นคุณอาเป็นคุณอาใช่เป็นคุณอาโทรมาเพราะว่าตั้งแต่เด็กก็จะคุณอาก็จะถูกเลี้ยงโดยคุณอา
เป็นคุณอาเหรอ อ่า
ใช่คุณอาเขาก็จะเป็นเหมือนแม่หนูเลยเขาจะโทรมาถามเป็นนั่นเป็นนี่อะไรยังไงก็ดีเหมือนกันนะพอถ้า
อืม
แค่อยากรู้สึกว่าเออเขาก็อินกับสิ่งนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูก็ไม่เคยพูดเรื่องแบบว่าจะแต่งงานอะไรเขาเลยอะไรเงี้ยเขาแทบจะเป็นคนที่แบบว่า แรกๆเลยที่มาพูดถึงเรื่องนี้
อ๋อเหรอ
ในวันที่มันผ่าน
และถ้าตอนนี้ขอดับอยากถามคุณอาคุยกับคุณอาได้ไหม
ได้ได้ได้
รอโทรหาคุณ
เลิศ
สดๆเลยเนาะ
อา โทรหาคุณอาสดๆได้ไหมเนาะแม่เนาะจะได้ถามเนาะแม่
เลิศ อืม
เออ
คุณอากับพี่นุชจี้ใครแก่กว่ากัน
น่าจะคุณอาคุณอาหนู
พี่
นี่ฉันจะดูฉันเป็นคนแก่คร่ำครึอะไรปานนั้นคะ
อาตุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องเจนนี่
สวัสดีค่ะตอนนี้อาตุกอยู่กับเจนนี่พี่นุชชี่แล้วก็เป้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอาตุกหนูถามหน่อยค่ะเป้ยมีการเล่าให้ฟังว่าวันที่พ
ค่ะ
บอกรถ
รบสมรสเท่าเทียมประกาศผ่านเนี่ยอาตุกมีการโทรมา
ค่ะ
บอก
หาเป้ยมีการโทรมาถามเป้ยเนี่ยวันนั้นคืออยากรู้ว่าอาตุกรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ
ก็ดีใจนะคะที่กฎหมายออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าเราก็รอกันมานานเนาะเห็นทั้งคู่เขาก็รักกันน่ะ
ค่ะ อืม
เราก็พอถ้าเกิดว่าคือกฎหมายตัวนี้ออกมาปั๊บเนี่ยพวกเขาอะเขาก็จะมีสิทธิ์อะไรกันทุกๆอย่างอะ
ค่ะ
อาก็ดีใจไงเออดีใจแทบร้องไห้เลยแหละ
โห อาตุก
ดีใจจริงๆดีใจมากๆเลยที่ออกมาแล้วพวกเขาก็จะได้เหมือนกับว่าเขาสมบูรณ์แบบสักทีหนึ่งไง
อืม
ค่ะอุ้ย
มาเลย
เป้ยจะร้องไห้แล้วอาตุกขา
<laughs>
อาตุกและ
<laughs> เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
อาตุกขาวันนั้นน่ะหนูอยากรู้ว่าอาตุกโทรไปหาเป้ยอะค่ะอาตุกโทรไปคุยว่ายังไงเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็บอกว่าดีใจเนาะที่ครอบครัวจะได้เป็นครอบครัวสักทีหนึ่งก็ดีแล้วเออก็ตอนเนี้ยคือรอตอนเนี้ยอารอมากอารอเมื่อไหร่เขาจะแต่งงานกันสักทีหนึ่ง
ใช่
นี่อยากเห็นภาพเป้ยกับนูอาอยู่ในงานแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาตุกมีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับ
ค่ะ
คู่รักที่เป็นบุคคลหลากหลายทางเพศที่ตอนนี้เขาพรบสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วไหมคะมีอะไรจะพูดไหมคะอาตุกขา
ก็ไม่มีอะไรพูดนะคะก็ยินดียินดีมากๆเลยเพราะว่าตัวนี้เราต่อสู้กันมานานมาก
ค่ะ
ใช่ไหมคะกว่าจะผ่านได้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆมันก็หลายปีมาแล้วค่ะก็ทุกคนจะได้มีความสุขนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เท่าเทียมกัน
ในมุมของเขาเขาก็คิดว่าแบบเออเขามองมาในคู่ของเป้ยอะเขาเห็นว่าเออก็มีความสุขดีมัน
อืม อืม
ใช
ก็สุดท้ายมันก็คือเท่านั้นไม่ใช่
่
อ่า
หรอที่เราอยากเห็นลูกหลานของเรามีความ
ใช่ใช่
อ่า
สุขอะไรอย่างเงี้ย
ใช
นี่โอเค่ อาตุกค่ะขอบคุณอาตุกมากๆเลยนะคะ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะอาตุ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณนะค
กสวัสดีค่
ค่ะ
ะขอบคุณนะคะเดี๋ยว
ะสวัสดีค่ะวันนี้
ชื่นใจอ่ะอุ้ยมีซีนโทรหาจะบ้าเลยอ่ะ
เออ ชื่นใจเลยชื่นใจเลยนะคะอ่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มคอมมูนะคะบุคคลหลากหลายทางเพศต่างๆนะคะ
เลิศ
ถ้าเขาเรียกว่าอะไรวันนี้มีการพูดคุยกันหรือว่าเอ๊ะ
อืม
มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ เดี๋ยวก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ
คอมเมนต์
ว่าตอนนี้เนี่ยอีกหนึ่ง step ของเราหลังจากพรบสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้มาอ่านกันแล้วก็มาแบบเอามาเป็นประเด็นที่อาจจะไปพูดคุยกันต่อในอนาคตได้นะคะคอมเมนต์กันมาเยอะๆเยอะๆได้เลยนะจ๊ะส่วนใครที่กำลังมีข่าวดีนะคะ
อืม
ความสัมพันธ์ความรักกำลังไปด้วยดี หรือกำลังจะก้าวไปในอีกหนึ่ง step ที่มันมั่นคงขึ้นนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็แน่นอนเจนนี่ก็จะเป็นอย่างพวกคุณ อยู่แล้วค่ะ
ได้อีกไม่ช้าเดี๋ยวตามไป
ในอีกไม่ช้าตามไปแน่นอน
<laughs> ตามไปแน่นอน
วันนี้ขอบคุณนะคะ พี่นุชชีอนุชานะคะ และเป้ยไปเรื่อยมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี้